พรรคสร้างอนาคตไทย ไวท์คอลล่าเนี่ยมองว่า เป็นขั้วที่สามแต่ผลก็คือว่าพี่กลับไปสู่พรรคพลังประชารัฐ เงินไม่มีใช่ไหมพี่เงินหมดหรือเปล่า position ของพี่สนเนี่ย ในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยอยู่ตรงไหนและพี่กลับเข้าไปเนี่ยพี่ไม่เข็ดเหรอครับ
สอนบอกเองว่าเราต้องการเป็นความหวัง
ครับ
ถูกไหมครับ เปรียบเหมือนเป็นขั้วที่สามทางการเมืองอุดมการณ์เราไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพียงแต่ว่าสอดรับกับกติกามากขึ้น
ครับ
พรรคพลังประชารัฐไม่ใช่ของใหม่
ครับ
สำหรับพวกเรานะ ผมคิดว่าพรรคพลังประชารัฐนั้นเนี่ยวันนี้ไม่ใช่พรรคพลังประชารัฐ ในอดีตเราจะไปมองการเมืองเป็นวิเคราะห์บนสถานการณ์เดียวกันบนเรื่องเดียวกันเนี่ยผมว่าเรามองการเมืองแบบนั้นไม่ได้
เปิดใจที่แรก กับสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์เมื่อต้องมนต์การเมือง ในวันที่การเมืองไทย ใช้เงิน อำนาจและอุดมการณ์ อะไร ที่ทำให้ต้องกลับคืนรังพลังประชารัฐ คุยกับผมหน่อย